สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมก็หยุดยาวนะครับผม ฮานอยนะครับผมเป็นวันตรุษจีนนะครับผม ก็น่าจะออกวันนี้นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม จะมาโหดๆนะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผม ระวังด้วยนะครับผมแอดมินจะให้อยู่ที่หนึ่งกับสอง หนึ่งจะมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งแปด สองมีสองสาม สองสี่ สองห้า สองหก และก็สองแปด สำหรับตัวกันนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่หกเจ็ด สำหรับเบิ้ลมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งเจ็ด หกสองสี่ และก็ศูนย์สองห้า เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ